โรบินสันไลฟ์สไตล์ Sale Sation หยิบก่อนลดกว่า พบกับโปรโมชั่นและกิจกรรม ที่ทำให้คุณต้องพุ่งตัวช็อป สินค้าทั้งห้างและศูนย์ ลดสูงสุด 50% พิเศษ เฉพาะวันที่ 30 เมษายน 14 พฤษภาคม และ 28 พฤษภาคม 3 วันเท่านั้น รับสติกเกอร์ส่วนลดสูงสุด 90% จากห้างสรรพสินค้าโรบินสัน หรือรับส่วนลดสูงสุด 400 บาทจากร้านค้าภายในศูนย์ที่เข้าร่วมรายการ หรือจะเลือกฟินกับ Dolphin Wallet รับคูปองส่วนลดสูงสุด 50 บาท เมื่อกดรับคูปองและช็อปครบตามเงื่อนไข และสิทธิพิเศษเฉพาะลูกค้า AIS เพียงใช้ AIS Point 1 คะแนนแลกรับส่วนลดพิเศษจากร้านค้าภายในศูนย์พุ่งตัวช็อปก่อนใคร 29 เมษายน ถึง 31 พฤษภาคมนี้ ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ทุกสาขาช็อปเสร็จแล้ว พุ่งตัวไปอิ่มอร่อยที่ฟู้ดพอร์ตกับโปรโมชั่นสุดคุ้ม 2 ต่อ ต่อที่ 1 รับคูปองส่วนลดมูลค่า 200 บาทจาก Power Buy เมื่อซื้อบัตรศูนย์อาหารชนิดไม่แลกคืน 100 บาท ต่อที่ 2 รับฟรีร่มกัน UV มูลค่า 890 บาท เมื่อซื้อสินค้าภายในร้าน Power Buy ครบ 5,000 บาทขึ้นไป พร้อมใช้คูปองส่วนลด 200 บาท สินค้ามีจำนวนจำกัด ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 พฤษภาคม 2565 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด